สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็ทอดกฐินนะคะ ลุงพลกำลังรวมเงินบุญกฐินนะคะ เอฟ ซี นะคะ
แล้วก็คุณใหม่กับหลานนะครับต่อยอดกฐิน อาม่านะครับอาม่ากับหลานนะครับต่อยอดสองร้อยล้านบาทคุณโนรีนะครับต่อยอดหนึ่งร้อยล้านบาทเป็นรวม โอสตอรี่กับซิตี้ทูนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ดูลุงพลต่อยอดกฐินนะคะ
แอดมินช่องจิมมี่เรื่องจริงครับคุณนวรนาคนาคศิลป์นะครับ แล้วก็
ต่อกฐินกับลุงพลป้าแตนนะคะ
ต่อยอดกฐินทั้งหมดสิ้นหกร้อยล้านบาทสาธุ ทานตะวันเก้าเก้าเก้าต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ กับโปรเอฟซีกมลต่อยอดกฐินอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
อืม
คุณกิติโชติภูสงวนและก็คุณพนิดาภูสงวนนะครับต่อยอดกฐินอีกคนละ หนึ่งร้อยล้านบาทเป็นสองร้อยล้านบาทสาธุ เดี๋ยวเราจะรวบรวมนะครับยอดทั้งหมดนะครับแล้วก็ จะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะครับว่าการต่อยอดนะครับ ของช่อง YouTube นะครับอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel นะครับต่อยอดกฐินวัดศรีไทยหนึ่งพันล้านบาทสาธุ ยอดต้นกันนะครับยอดต้นกันที่เรา อ๋อยังพอ ขอไปดูครับวันนี้อาจจะไม่เต็มร้อยครับ แม่ออฟนะครับผมบอกต่อยอดกฐินสองร้อยล้านบาทสาธุ พี่อ๋อยวิเชียรนะครับต่อยอดกฐินสองร้อยล้านบาทสาธุ คุณมณีจันทร์ต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุคุณโยต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ คุณน้ำทิพย์ต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
เสือพาไปนะ เอฟ ซี พี่วีรวันสวีเดนนะคุณอนัทนะฮะคุณมานศรีคุณจารุวรรณคุณดาวนภานะฮะวันนี้นะ เสือพาไปนะ เอฟ ซี พี่วีรวรรณสวีเดนคุณอัธยุออสเตรเลียพี่นัท คุณมานศรีพี่จารุวรรณคุณดาวนภานะสาธุสาธุร่วมกันเด้อสาธุสาธุ
ห้าร้อยล้านบาทสาธุ แม่รัชนีต่อยอดกฐินอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ แม่น้อยต่อยอดกฐินอีกสี่ร้อยล้านบาทสาธุ คุณวาสนาพวงสวรรค์นะครับต่อย กฐิน อ่านผิดหรือเปล่า วาสนาพวงสวัสดิ์นะครับเนี่ยอ่านว่าพวงสวัสดิ์ พวงสวัสดิ์นะครับต่อยอดกฐินสองร้อยยี่สิบล้านบาทสาธุ
สาธุสาธุร่วมกันนะครับนะในนามช่อง YouTube เสือพาไปและ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับนะพี่ๆที่
คุณแม่ศรียนสุวรรณนะครับต่อยอดกฐินอีกสองร้อย
นะผ่านบัญชีเสือพาไปมาอีกหกท่านแล้วนะครับ
ล้านบาทสาธุ เสือพาไปกับ เอฟ ซี นะครับต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุคุณวีรวรรณนะครับสวีเดนต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
สาธุ สาธุ
คุณอัคขายุนะครับออสเตรเลียต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสา
สาธ
ธุ
ุ
พี่นัทต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
สาธุ
คุณวันศรีต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
สาธุ
คุณจารุวรรณต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
สาธุ
คุณ ดาวนภาต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
สาธุ
รวมเป็นเงินเจ็ดร้อยล้านบาท
สาธุ
ทำไมว่าแปดร้อยล้าน
อ้าวจริงเหรอ <laughs> ให้เลยให้เลยลุง
ก็เกินไม่เป็นไร นะครับ เอฟ ซี จากช่องเสือไปเป็นแปดร้อย
อ่ะ อ๋ออ๋อ
ล้านบาทสา
อ่านะฮะสาธุนะพี่เสือแถมไปอีกหนึ่งร้อยนะทุกคนให้ไปเกิน <laughs> ทำบุญไปแล้วห้ามถอนคืน
สุดยอดเสือพาไปนะคะโอ
คุณแม่วาสนาบาวงนะครั้บต่อยอดกฐินอีกหนึ่งร้อย
ทำบุญกฐินกันนะคะเอฟ
ล้านบาทสา
ซี นะคะ
ธุ
ต่อยอดกฐินกับลุงป้านะคะ
แม่อาจภูมิการนะครับต่อยอดกฐินอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสา
ต่อยอดกฐิน
เอฟ ซี ผ่านช่องวิลาวันชาแนลมาพี่แตงนะครับต่อยอดกฐินสองร้อยล้านบาทสาธุพี่พันิดาต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้าน บาทสาธุ พี่วันต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุพี่สุจิตามานะสกุลต่อยอดกฐินสองร้อยล้านบาทสาธุ
ต่อยอดกฐินนะคะ เอฟซี นะคะ กับลุงพลป้าแตนนะคะเสือผ้าป้ายแม่ออฟ
พี่สุริยาต่อยอดกฐิน หนึ่งร้อยล้านบาทสาธุคุณแม่สมหวังต่อยอดกฐินสองร้อยล้านบาทสาธุพี่วิราวันนะครับพร้อมครอบครัวและ เอฟ ซี ต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับหนึ่งพันล้านบาทสาธุ
สาธุ
เมื่อกี้ครับ
สาธุ
แปดร้อยล้านบาทสา
สาธุ
คุณแม่ราณีชัยสารนะครับต่อยอดกฐินสองพันล้านบาทสา
สาธุ ยอดกฐินยังไม่ได้รวมนะคะ เอฟ ซี นะคะ ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้รวมเงินนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ต่อยอดอยู่นะคะ เงินยังไม่ได้รวมนะคะ
ไลฟ์สดยาวๆไป
อยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลนะคะ
ล้านบาท
เดี๋ยวต่อยอดกฐินค่ะ
หลวงพ่อต่อแขนนะช่องโอก็ถ่ายคลิปเก็บรวบรวมคลิปเดียวจบ
แม่ลำเพยอรุณชัยต่อยอดกฐินสี่สิบล้านบาทสาธุ
ต่อยอดกฐินกับลุงพลป้าแตนนะคะ
ต่อยอดกฐินห้าร้อยล้านบาทสาธุ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ อยู่กับลุงพลป้าแตนต่อยอดกฐินนะคะที่วัดนะคะ
นะครับต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้นหกร้อยล้านบาทสาธุ คุณปกรณ์พักดีคำต่อยอดกฐินหนึ่งพันล้านบาทสา
เดี๋ยวขึ้นใหม่นะฮะเดี๋ยวขึ้นใหม่นะฮะอีกไลฟ์หนึ่งนะพอดีจะมีพิธีนะฮะหลวงพ่อต่อแขนนะทุกคนนะใบสีสุขวัญนะขึ้นใหม่เลยนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจครับ
ต่อกฐินค่ะ ต่อยอดกฐินจ้า
นะครับต่อยอดกฐินอีกห้าร้อยล้านบาทสาธุ
พี่โกก็ช่วยนับเงินนะคะ
คุณทัศ